กับทางด้านของรัสเซียนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยในระดับประเทศต่างๆที่เขาคว่ำบาตรรัสเซียนะคะก็มีให้เห็นเป็นระยะระยะล่าสุดเป็นกรณีของ bank ใหญ่ๆนะคะของสหรัฐอเมริกาที่เขาพูดอย่างเต็มปากเลยว่าฉันก็จะทำการคว่ำบาตรคือถอนธุรกิจออกจากรัสเซียนั่นเองเรื่องนี้ค่ะทางด้านของ โกลด์แมน แซค ค่ะบอกว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะถอนธุรกิจออกจากรัสเซียนะคะตามข้อกำหนดและกฎระเบียบการออกใบอนุญาตซึ่งถือว่าเป็นธนาคารรายใหญ่แห่งแรกของสหรัฐนะคะที่ดำเนินการเช่นนี้หลังจากรัฐบาลต่างๆเนี่ยประกาศคว่ำบาตรรัสเซียเขตที่บุกโจมตียูเครนตามมาด้วย JPMorgan ค่ะระบุในแถลงการว่าเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางของรัฐบาลต่างๆทั่วโลกบริษัทจะถอนธุรกิจจากรัสเซียอย่างจริงจังเลยและไม่แสวงหาธุรกิจใหม่ๆในรัสเซียด้วย ซึ่งธุรกรรมในตอนนี้ก็มีอยู่อย่างจำกัดบริษัทจะช่วยลูกค้าในการจัดการและดำเนินการธุรกรรมที่เกิดขึ้นแล้วรวมถึงบริหารความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียทั้งในส่วนของลูกค้าและพนักงานการถอนตัวของธนาคารทั้งสองแห่งออกจากรัสเซียสร้างแรงกดดันให้ธนาคารแห่งอื่นนะคะท่ามกลางการดำเนินธุรกิจที่ต้องบอกว่ายากขึ้นในการทำงานเนี่ยนะคะตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าชาติตะวันตกหลายๆชาติเนี่ยนะคะเขาต้องทำตามนะคือนโยบายนำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะก็คือคว่ำบาตรรัสเซียกันจากข้อมูลของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศหรือ บี ไอ เอส พบว่าธนาคารสหรัฐมีความเสี่ยงผูกพันกับรัสเซียคิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ขณะที่ธนาคารยุโรปมีความเสี่ยงผูกพันกับรัสเซียมากที่สุดนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ